ความเข้าใจผิดของการกินอาหารตรงเวลา การกินอาหารตรงเวลานะคะ บางครั้งก่อให้เกิดผลเสียก็คือการเก็บสะสมไขมันหรือความอ้วนตามมาค่ะ มักจะเกิดนะคะกับระหว่างมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยง ซึ่งบางคนค่ะที่รู้สึกว่าเราเนี่ยอดอาหารมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทานข้าวเช้าไม่ทัน ได้ทานอีกทีก็ตอนประมาณเก้าโมงหรือสิบโมงถูกไหมคะ ทีเนี้ยพอถึงเวลาเที่ยงเราก็ทานอีก ปรากฏว่าระยะระหว่างมื้อแรกของวันกับมื้อที่สองของวันเนี่ยห่างกันเนี่ยแค่เพียง สองถึงสาม ชั่วโมง การที่เราทานอาหารติดกันถี่กันแบบนี้นะคะ มีโอกาสสูงมากเลยที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ได้พัก พอเราทำติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเชื่อไหมคะ ทำแบบนี้เนี่ยจนเป็นกิจวัตรแล้ว เราก็จะสะสมไขมันโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่าเรานะคะไม่ได้เว้นระยะในการกินระหว่างมื้อให้มากถึง สี่ ชั่วโมง เพราะว่าเวลาที่ร่างกายเราค่ะ อายุมากขึ้นเนาะ การเผาผลาญหรือการเอาของเดิมมาใช้เนี่ยมันก็เกิดได้ไม่ดีเท่าตอนที่เป็นวัยรุ่น เพราะว่าด้วยทั้งอายุเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของฮอร์โมนต่างๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ ยิ่งเราไม่ได้เว้นระยะเวลาในการกินเนี่ยให้มันครบ สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันยิ่งทำให้การเก็บเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ทานมื้อแรกกับมื้อเที่ยงนะคะ ชิดกันหรือใกล้กันมากๆ ให้ลองนำไปใช้ดูให้ลองเอาไปปรับดูนะคะ ว่าจะทำยังไงให้เราเนี่ยเว้นระยะในการกินระหว่างมื้อให้ได้อย่างน้อย สี่ ชั่วโมง เพราะว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นระยะที่เหมาะสมนะคะ อินซูลินเขาได้พักแล้วก็เกิดการเผาผลาญเอาไขมันของเดิมมาใช้ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยลดพุงลดรอบแขนรอบขาได้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ลองนำไปใช้ดูนะคะ